ดูดวงชาวราศีเมษ เทวดาเอาของเก่าคืน แต่คนผีไม่ยอม นะครับผม การที่จะส่งมอบอะไรบางอย่าง แน่นอนครับ มันก็ต้องมีอะไรมาขัดขวาง ไม่ว่าจะเป็นฝน ฟ้าคะนอง เรื่องราวต่างๆ จะมีสิ่งต่างๆที่เข้ามาขัดขวาง ปิดกั้นซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนา ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งพระราชาถือดาบมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจะจะจะเต็มในโชคชะตาดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายพระราชาแห่งถ้วยเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค ดวงชะตาของท่านจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายให้สังเกตในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา การที่ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีมีดดาบปักเต็มหลังกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น ท่านควรที่จะต้องระแวดระวังกับปัญหาต่างๆถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันดวงชะตาชาวราศีเมษไม่ธรรมดาในเมื่อมีผีมากัดกว้านนะผมท่านก็ต้องคิดพินิจไตร่ตรองว่าจะทำยังไงในเมื่อของเก่าจะกลับมามันก็ไม่ง่ายเทวดาเอามาให้แต่ผีมันไม่ให้จะให้ทำยังไง ปิดกั้นทุกสิ่งทุกอย่างไม่ให้ท่านได้คุณงามความดี นะครับปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งเข้ามาจัดหนักจัดเต็มดวงชะตาของท่านควรต้องตกตำแหน่งม้าพยอง กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ยังเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบสำเร็จชะตาชีวิตจะรับทรัพย์โดยโชค ด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มตกตำแหน่งเทมเรน ชะตาชีวิตจะรับทรัพย์เดอะสตาร์ส่องแสงมนจันทราดวงชะตาจะเปิดตกตำแหน่งไฮพิเทพ นับด้วยบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชคตกตำแหน่งการปฏิบัติดอยการที่เริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ตกตำแหน่งปฏิปดอยริเริ่มตกตำแหน่งสามเหลี่ยมเพราะฉะนั้นด้วยบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ นับส่งมอบถ้วยทอง การที่ท่านลื่นเริงสังสรรค์ ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันสุขสมสมหวังดังใจหมาย การที่ส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีเป็นไปตามวงล้อแห่งวัฏจักร จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะสุขสมสมหวังดังใจหมายตกตำแหน่งเอเมอรัล นักรบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่น The Lover บังเกิดขึ้นในโชคชะตาเหรียญทองเหรียญใหญ่เริ่มเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นคิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบมีดดาบปักตรงกลางใจ กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้น The Magician บังเกิดขึ้นในโชคชะตานางฟ้าบนสวรรค์จะส่งมอบให้ เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องเลือกหนทางสว่าง จะไปซ้ายดีหรือจะไปขวาดีให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า ไปด้านซ้ายเป็นการลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกัน ไปด้านขวาบ่งบอกถึงข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมาย The Fool บังเกิดขึ้นในโชคชะตาการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี Judgment บังเกิดปีศาจหมู่มารคนอิจฉาให้ร้ายเดี๋ยวมันจะพังพินาศไปเอง เพราะฉะนั้นท่านอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวนับหลบปลีกซ่อนเร้นสองเหรียญบังเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ นับ The World บังเกิดขึ้น นับส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามามีการยื้อแย่งต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks Super Sticker นะครับผมให้ติปหมอซันได้นะครับให้ค่าครูหมอซันได้ ขอให้ท่านแจ่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี หมอซันจะได้ดูชาวราศีเมษให้ท่านมากๆนะครับ ให้ท่านรวยรวยรวย
ชาวราศีเมษในเดือนนี้จะมีพลังงานและความกระตือรือร้นสูง เป็นช่วงเวลาที่ดีในการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ และผลักดันโครงการต่างๆให้ก้าวหน้าดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนของคุณจะส่งผลให้คุณมีความมุ่งมั่นและความกล้าหาญในการเผชิญความท้าทาย นี่เป็นโอกาสดีในการแสดงศักยภาพและสร้างความสำเร็จในหลายด้านของชีวิต ด้านการงาน ในด้านการงานเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งความก้าวหน้า และโอกาสใหม่ๆ สำหรับชาวราศีเมษความกระตือรือร้น และความคิดริเริ่มของคุณจะเป็นที่ประจักษ์ทำให้คุณสามารถจัดการกับงานที่ท้าทาย และซับซ้อนได้เป็นอย่างดี คุณอาจได้รับมอบหมายโครงการสำคัญ หรือได้รับการพิจารณาเลื่อนตำแหน่งความสามารถในการตัดสินใจอย่างรวดเร็ว และแม่นยำ จะเป็นจุดแข็งของคุณในช่วงนี้อย่างไรก็ตาม ควรระวังการตัดสินใจที่รวดเร็วเกินไปโดยไม่พิจารณาให้รอบคอบ สำหรับผู้ที่ทำงานในองค์กรคุณอาจมีโอกาสได้แสดงความเป็นผู้นำ และริเริ่มโครงการใหม่ๆ ที่จะสร้างผลกระทบเชิงบวกต่อองค์กรความกล้าในการแสดงความคิดเห็นและนำเสนอไอเดียใหม่ๆ จะได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงานและผู้บังคับบัญชา สำหรับผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัวนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขยายธุรกิจ หรือเริ่มต้นโครงการใหม่ๆ ความกล้าเสี่ยง และความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะนำมา ซึ่งโอกาสทางธุรกิจที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตามควรระวังความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือพันธมิตรทางธุรกิจเนื่องจากความมุ่งมั่น และความเด็ดขาดของคุณอาจทำให้เกิดความเข้าใจผิด ได้การสื่อสารอย่างชัดเจน และการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น จะช่วยลดความขัดแย้งและสร้างความร่วมมือที่ดี ด้านการเงิน ในด้านการเงินเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการสร้างรายได้และการลงทุนความกล้าเสี่ยง และสัญชาตญาณทางธุรกิจของคุณจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการตัดสินใจทางการเงิน คุณอาจมีโอกาสได้รับรายได้เพิ่มเติมจากโครงการพิเศษ หรือการทำงานล่วงเวลานอกจากนี้ยังอาจมีโอกาสในการลงทุน ที่ให้ผลตอบแทนสูงเข้ามาแต่ควรพิจารณาอย่างรอบคอบและไม่ลงทุนเกินกำลัง อย่างไรก็ตามควรระวังการใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือย หรือการตัดสินใจทางการเงินที่รวดเร็วเกินไปความกระตือรือร้นของคุณอาจทำให้คุณใช้จ่ายเกินตัวหรือลงทุนในโครงการที่มีความเสี่ยงสูงเกินไปการวางแผนการเงินอย่างรอบคอบและการสร้างเงินสำรองจะช่วยให้คุณมีความมั่นคงทางการเงินในระยะยาว ด้านการเรียน สำหรับผู้ที่กำลังศึกษาเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ ความกระตือรือร้นและความอยากรู้อยากเห็นของคุณจะช่วยให้คุณเข้าใจเนื้อหาที่ซับซ้อนได้อย่างรวดเร็ว คุณอาจมีความโดดเด่นในวิชาที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือการแก้ปัญหาเช่น คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ หรือการออกแบบ ควรใช้โอกาสนี้ในการทำโครงงานพิเศษ หรือเข้าร่วมการแข่งขันทางวิชาการ การเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ หรือการทดลองจะเป็นวิธีการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพสำหรับคุณในช่วงนี้ควรหาโอกาสในการฝึกงานหรือเข้าร่วมกิจกรรมนอกหลักสูตรที่เกี่ยวข้องกับสาขาที่คุณสนใจ อย่างไรก็ตามควรระวังการขาดความอดทน หรือการเบื่อหน่ายกับเนื้อหาที่ซ้ำซากจำเจการรักษาวินัยในการเรียนและการทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จในการศึกษา ยอดค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจยอดขายในเดือนนี้มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ โดยเฉพาะสินค้าหรือบริการที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีการกีฬาหรือผลิตภัณฑ์ที่มีความแปลกใหม่ ความสามารถในการนำเสนอและการโน้มน้าวใจของคุณจะเป็นจุดแข็งในการปิดการขายควรใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบแคมเปญการตลาดหรือโปรโมชั่น ที่น่าสนใจเพื่อดึงดูดลูกค้า การใช้กลยุทธ์การตลาดเชิงรุกและการสร้างความแตกต่าง ให้กับสินค้าหรือบริการของคุณจะช่วยเพิ่มยอดขายได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้การสร้างพันธมิตรทางธุรกิจ หรือการร่วมมือกับแบรนด์อื่นๆ อาจนำมาซึ่งโอกาสใหม่ๆ ในการขยายตลาด อย่างไรก็ตามควรระวังการตั้งเป้าหมายที่สูงเกินไปหรือการขยายธุรกิจอย่างรวดเร็วเกินไปการวางแผนอย่างรอบคอบ และการบริหารจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพจะช่วยให้ธุรกิจของคุณเติบโตอย่างยั่งยืน โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีเมษในการแสดงศักยภาพและสร้างงอความสำเร็จ ในทุกด้านของชีวิต ทั้งการงานการเงินการศึกษา และการทำธุรกิจการใช้พลังงานและความกระตือรือร้นของคุณอย่างชาญฉลาดควบคู่ไปกับการพิจารณาอย่างรอบคอบจะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมาย และสร้างความก้าวหน้าได้อย่างมั่นคง เดือนนี้ชาวราศีเมษจะพบกับความเปลี่ยนแปลงและความท้าทายในเรื่องความรักทั้งสำหรับคนมีคู่และคนโสดดวงดาวจะส่งผลให้คุณมีเสน่ห์ และความมั่นใจมากขึ้น แต่ก็อาจมีอุปสรรคบางประการที่ต้องรับมือ ด้านความรักคนมีคู่ สำหรับชาวราศีเมษที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเติบโต และการเรียนรู้ร่วมกันดาวศุกร์จะส่งผลให้ความสัมพันธ์ของคุณมีความลึกซึ้งและเข้มแข็งมากขึ้นคุณและคู่ของคุณจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น อาจเป็นการวางแผนท่องเที่ยวด้วยกันหรือทำกิจกรรมที่ทั้งคู่สนใจร่วมกัน อย่างไรก็ตามในช่วงต้นเดือนอาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น เนื่องจากดาวอังคาร จะส่งผลให้คุณมีอารมณ์ร้อนและหงุดหงิดง่ายขึ้น อาจจะเกิดการโต้เถียงกันในเรื่องเล็กๆน้อยๆ เช่นการจัดการเวลาหรือความรับผิดชอบในบ้านสิ่งสำคัญคือการใช้สติ และความเข้าใจในการแก้ไขปัญหาพยายามรับฟังความคิดเห็นของอีกฝ่ายและหาทางออกร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ ช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนความสัมพันธ์จะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดคุณจะรู้สึกเข้าใจคู่ของคุณมากขึ้น และมีความปรารถนาที่จะสร้างอนาคตร่วมกันนี่เป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนระยะยาวไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานการมีบุตร หรือการลงทุนร่วมกัน สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้ว อาจมีโอกาสได้ร่วมกันทำกิจกรรมที่เสริมสร้างความสัมพันธ์ เช่นการเข้าคอร์สเรียนทำอาหารด้วยกันหรือการวางแผนปรับปรุงบ้านร่วมกัน กิจกรรมเหล่านี้จะช่วยเสริมสร้างความเข้าใจและความผูกพันระหว่างคุณและคู่ของคุณให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยร่วมกัน เนื่องจากดาวศุกร์อาจกระตุ้นให้คุณอยากใช้เงินเพื่อความสุขระยะสั้น ควรพูดคุย และวางแผนการเงิน ร่วมกันอย่างรอบคอบเพื่อป้องกันปัญหาที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ด้านความรักคนโสด สำหรับชาวราศีเมษที่โสดเดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและการค้นพบตัวเองดาวศุกร์จะส่งเสริมให้คุณมีเสน่ห์ และความมั่นใจมากขึ้น ทำให้คุณดึงดูดความสนใจจากคนรอบข้างได้ง่าย ในช่วงต้นเดือนคุณอาจพบเจอคนที่น่าสนใจ ในสถานที่ที่ไม่คาดคิดอาจเป็นในงานสัมมนาการอบรมหรือแม้แต่ในระหว่างการเดินทางความกล้าแสดงออกของคุณจะช่วยให้คุณสามารถเข้าหาและพูดคุยกับคนที่คุณสนใจได้อย่างเป็นธรรมชาติ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องความรักในช่วงกลางเดือน เนื่องจากดาวเนปจูนอาจทำให้คุณมองโลกในแง่ดีเกินไปและอาจตกหลุมรักคนที่ไม่เหมาะสมได้ง่าย ควรใช้เวลาในการทำความรู้จักอีกฝ่ายให้ดีก่อน ที่จะตัดสินใจผูกมัด ช่วงปลายเดือนเป็นช่วงที่ดีสำหรับการเปิดใจ และแสดงความรู้สึกกับคนที่คุณสนใจหากคุณมีใครในใจอยู่แล้ว นี่เป็นโอกาสที่ดีในการบอกความรู้สึกของคุณแต่ควรทำด้วยความจริงใจ และไม่เร่งรีบจนเกินไป สำหรับผู้ที่ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ เดือนนี้เป็นช่วงที่ดีในการพัฒนาตนเองไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การดูแลสุขภาพหรือการทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบการใช้เวลากับตัวเองจะช่วยให้คุณเข้าใจความต้องการของตัวเองมากขึ้น และพร้อมที่จะเปิดใจรับความรักเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม สรุป โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวราศีเมษ ในเรื่องความรักทั้งคนมีคู่และคนโสดคุณจะมีโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ ที่มีอยู่ให้แน่นแฟ้นขึ้น หรือเปิดโอกาสให้ตัวเองได้พบเจอคนใหม่ๆ ที่น่าสนใจ สิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุลระหว่างความกล้าแสดงออกและการใช้วิจารณญาณควรเปิดใจรับความรักแต่ก็ต้องไม่ลืมที่จะรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ด้วย ขอให้ชาวราศีเมษทุกท่านมีความสุขในความรักพบเจอคนที่ใช่ และมีความสัมพันธ์ที่เติบโตอย่างมั่นคงในเดือนนี้ครับ